ก็พูดคุยกันนี่ไงเขาเพิ่งมาถึงกันแล้วก็เรียกกันมา แล้วทำไมแล้วก็เต้น
นี่จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังเนี่ย
เอายังไง
ร้องก่อน
รอก่อน เดี๋ยวค่อยคุย
ได้ เข้าที่เข้าที่
เดี๋ยวเต้นไปต่อเนื่อง
เมื่อกี้ค้างท่าไหนไว้อ่ะเร็วๆฮึบ
ถ้าจบเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเต้นไปต่อ
พร้อมยัง คนหลังไม่ค่อยพร้อมอ่ะพี่โก้
ฮะ
คนริมนู้นไม่ค่อยพร้อมอะค่ะ ฝั่งนู้นมีปัญหาอะไรป่ะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วทำไมคนริมนู้นมีปัญหานะรู้สึก คนริมสุดเนี่ย
อ่ะพร้อม
เอาดีๆแดนเซอร์กุ้งสุธิราชไม่ได้นะคะเราต้องเต้นให้สุดคำรำให้สุดแขนค่ะ ไม่ได้ต้องเต้น
เดี๋ยวร้องแล้วจะได้เต้นกันต่อเดี๋ยวไปต่อเนื่อง ถึงไหนแล้ว แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อย ต่ำวัดโพธาราม จำสวยงาม สง่า หลวงปู่เปี้ยนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า ว่าใครเป็นจระเข้3,000วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่น ที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ ไปกราบกัน ไปกราบ กัน อีกที ตกลงเอาไง
สรุปมาไหมราชบุรีเนี่ย จะจบเพลงแล้วไหมยังไม่ไป
มา
ยังไง ยังไง
ไม่เป็นไรเรา
แต่ไม่เป็นไรจริงๆแล้วแบบว่าโอ้โหต้องแฟนๆมาให้กำลังใจกันเยอะเลยที่สำคัญนี่ขอบคุณตรงกลางเลยนะอุตส่าห์นั่งแบบเปียกก็ทนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ สุดยอด
อ่ะไป
อ่ะร้องต่อเลยร้องต่อ
ให้จบให้จบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวร้องต่อครับ
เดี๋ยวนะ พี่กุ้งทำไมแดนเซอร์เราเปลี่ยนเป็นใส่แว่นล่ะ
ครับ
ฮะ
แดนเซอร์ครับ
ไปไหนอะแดนเซอร์ไปไหนหมดเลยเดี๋ยวทิ้งคราบอะไรไว้ด้วยน่ะ ไม่ใช่ร้องก็ร้องไปเจ๊ใครมันจะมาเต้นอยู่แล้วอย่างเงี้ย ทำไมเต้นไม่ได้อะ
ก็ยังร้องไม่จบ
อ่า ไม่ร้องไปเจ๊ไม่เต้นให้แล้วกุ้งเดี๋ยวไม่เต้นให้ชายาก็ได้ อ๋อ
คิดว่าชายาก็มีงานลิเกไง
เออ
โอ้โหพรเทพเขาจะมาร้องเพลงเหรอ
เออ เออถอดหมดเลยก็ยังไงนะ
เดี๋ยวประกาศให้พี่ฟัง
ค่ะ
กลัวเริ่มกลัวแล้ว
ทำไมคะ
พี่บอกประกาศด่วนด่วน
ค่ะ
ครับ
ฮึบ
ด่วนครับ
อืม
รถ4กไก่ขอฐาน
ค่ะ ค่ะ
5240กรุงเทพนะครับขอให้ไปขยับรถนะครับ
ค่ะ
ประกาศครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ไปถือว่าท่านสละสิทธิ์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นกันต่อนะครับ
กอขออะไรคะขอฐานใช่ไหมคะ
กอไก่ขอฐาน4 5 2 4 0 6
อ่ะ เอาที่ถูกต้อง
4กไก่ขอฐาน5240กรุงเทพนะครับประกาศ
อ้าว รถตู่นี่ไปแล้ว
ครับเราจะหยุดประกาศแล้วนะครับเดี๋ยวเราเล่นคอนเสิร์ตกันต่อนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวแต่แดนเซอร์เราเนี่ยยังไง
อ้าวแล้วยังไง
สรุปแล้วไม่เต้นแน่ใช่ไหมคะ อ๋อมีปัญหาด้วย
ไม่เต้นวันนี้ก็ไม่ต้องรับค่าตัว
ฮะ
วันนี้ไม่ต้องรับค่าตัว
ไปไหนกันหมดมาครบดิ
เดี๋ยวครับ
รีบเหรอ อ๋อกลัวไม่ได้ค่าตัวรีบ
อ่ะใครพร้อมเต้น
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห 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 วิชนะ
เต้นไหมตกลงเต้นไหม
โอ้โห แหมค่าตัว100เดียวเนี่ยดิ้นใหญ่เลยนะ
เข้าที่เข้าที่
เอาเขาที่ประจำที่ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะร้องต่อแล้ว
ท่าไหนเมื่อกี้ท่าไหนคะ ฝั่งนู้นไหวไหมคะ
แหม ฝนตกไม่ทันไรเนี่ยอึ่งออกแล้ว ไม่เบานะอาทิตย์เนาะ สงสัยจะกลัวอดมาที่นี่เห็นว่าฝนตก พกข้าวหลามมากินด้วย อ้าวพร้อม
ไม่เสร็จทันที ลื่นจริงด้วย ไป
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้ง ก่อน ช่วยวอนขอพ อนให้ดัง อีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิวัดโพธา